สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่านมาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่ก้าฟ้าเกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ไกรทองระเบิดถ้ำนะครับก็จับคู่นะครับมาเจอกับท่านอัดสาวนะครับยอดเซียนหมากเหนือบาดาลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสอง คะแนนครับโอ้โหนานๆได้เจอคู่ต่อสู้ที่มีเรตติ้ง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ คู่ต่อสู้เป็นหมากสีแดงม้าโยงขวาจังหวะนี้ก็ตีเบี้ยปูสามไปทางด้านปีกซ้ายจะทำลายโครงสร้างของม้าขวานะครับคู่ต่อสู้ไม่ยอมกินตัดมาแล้วก็แทงไล่แล้วก็ต้องหนีนะครับถอยกรูดนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกจะบอกให้ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับจังหวะนี้กินตัดเข้าไปก่อนครับ คู่ต่อสู้ไม่ใช้เบี้ยกินครับเราก็ใช้เบี้ยไล่แล้วก็ได้จังหวะทีเดินอีกหนึ่งทีได้เดินฟรีสองครั้งนะครับคู่ต่อสู้เก็บขุนเรียบร้อยนะครับ ตีเบี้ยทางด้านปีกซ้ายตีปีกขวาบ้างครับซ้ายทีขวาทีประมาณนี้ครับ เรือมากดในตำแหน่งนี้ยังไม่มีอะไรนะครับขุนผูกโคนอยู่ครับตีเบี้ยทางด้านปีกขวาขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้เอาเรือมาสองลำแล้วโอ้โหมาลำเดียวก็เหนื่อยแล้วนะครับ ประกบเป็นเรือคู่นะครับเรือนกกระจิบนะครับ จังหวะนี้ดันโคนขึ้นมาอีกอืม เดี๋ยวก็ปูห้าเบี้ยซะเลย หลบขุนก่อนดีกว่าครับ อย่าเพิ่งใจร้อนครับเล่นกับเรตติ้ง เล่นกับเรตติ้งพันห้าร้อยนะครับใจเย็นๆนะครับช้าๆได้พระเล่มงามนะครับจังหวะนี้ไหลโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินตัดใช้เม็ดกินครับ จริงๆใช้โคนกินก็ได้นะ ดันหน้าสู้ขึ้นไปเลย แต่ไม่ทันแล้วครับเม็ดไปแล้วก็ต้องไปครับ คู่ต่อสู้ลอยโคนให้เม็ดกินนะครับ กินอ้าวโคนเรายังขาดอยู่นะครับข้างด้านหลัง หนึ่งปากสองปากสามปาก หนึ่งสองสามปากเหมือนกันครับเขากินก่อนเขาจะเสียเปรียบนะครับปากเรามากกว่าเพราะกินทีหลังนะครับ จังหวะนี้เอายังไง เอาเรือมากดดันโคนนะครับกดดันม้ากดดันบ้างนะครับคู่ต่อสู้ก็ยกม้าขึ้นมา กะแล้วครับก็ ขยับเรือขึ้นมาผูกโคนจุดอ่อนนะครับ ที่ไม่ขยับไปผูกแต่ทีแรกเพราะว่าเราจะโดนโคนของคู่ต่อสู้ปัก เข้ามาเต็มหน้าโคนนะครับโดนไล่อีกครับ โดนไล่ก็ ค่อยขยับไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ถ้าเขาปักโคนมาม้าก็จะไปไหนไม่ได้นะครับ ก็ว่ากันไปครับถอยม้ากลับไปก็ เรือเราผูกแล้วนะครับก็เก็บขุนบ้าง เก็บขุนเข้าป้อมนะครับ ม้าเทียมเม็ดซ้ายครับ ก็ข้อเสียนะครับในแนวทางการเล่นของไก่เก้าฟ้าก็จะ คือประมาณว่า ขุนจะขึ้นทีหลังนะครับเรือจะไม่ได้ประสานถึงกันตั้งแต่ทีแรกก็จะเป็นจุดอ่อน ถ้าเกิดคู่ต่อสู้แข็งแข็งกับโจมตีเข้ามานี่ก็ว้าวุ่นใจเหมือนกันครับจังหวะนี้ก็ไหลโคนไปครับคู่ต่อสู้ก็แทงเบี้ยสกัด ทางด้านปีกขวาของเราบ้างนะครับ เราก็ยังเฉยๆได้ไหม รอยเขาขึ้นโคนมาก่อนแล้วเราค่อยทิ่มให้เขาเสียจังหวะ นะครับจังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปครับ ยกม้าขึ้นไปเผื่อจะได้ไปลงบงลงบ่อนะครับทำให้ ให้คู่ต่อสู้เอาม้ากินครับ จังหวะนี้ก็ทิ่มไปครับ นะครับ คู่ต่อสู้จะเอากับเราไหมนะครับ จะอยู่ หรือ จะถอยนะครับ คู่ต่อสู้ถอยไปนะครับยกม้าขึ้นไปลอยม้าไปให้กินเลยคู่ต่อสู้กินมับนะครับกินมากินกลับนะครับ เราก็ใช้เบี้ยนะครับ เป็นเบี้ยสูงสองตัวนะครับ ตัวแรกก็เบี้ยสูงริมอีกตัวนึงก็เบี้ยสูงในตำแหน่งของเบี้ยสูงมรณะนะครับ ทำให้โคนของสีแดง ใช้ลำบากคู่ต่อสู้ก็รู้นะครับจุดตรงนี้นะครับก็เลยหมุนโคนขึ้นมาเสริมแนวรบนะครับไก่เก้าฟ้าขยับขุนก่อนครับนะครับแล้วก็ ระเบิดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาโคนขึ้นไปอีกคู่ต่อสู้หลบขุนก็เอาเรือมายึดครองครับคู่ต่อสู้ไม่ยอมแล้วก็เอาเรือขึ้นไปอยากกินกินเลยไม่เคยง้องอนครับเราจะได้เบี้ยหงายนะครับลุกปักเข้าไปนะครับถ้าคู่ต่อสู้กินเข้ามานะครับ จังหวะต่อไปก็ น่าจะนะครับหาจังหวะเอาเรือนะครับ แน่ ว่าจะเอาเรือมาซ้อนกันสักหน่อยคู่ต่อสู้โจมตีเม็ดก่อนนะครับ จำเป็นนะครับ นำขุนไปผูกเอาม้าไปผูกก็ได้ครับ สุดท้ายก็ต้องเอาขุนไปผูกอยู่ดีครับเพราะว่าม้าเราก็ต้องเอาขึ้นไปใช้งานนะครับ ผู้เล่นท่านนี้ค่อนข้างที่จะรับนะครับรับมือได้เหนียวแน่นพอสมควรครับ โอ้โหตัวป้องกันเยอะเหลือเกินครับ ถ้าจะบุกนะครับต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ค่อยระเบิดเบี้ยระเบิดอะไรขึ้นไปนะครับจังหวะนี้ก็ถอยเรือกลับมาก่อนครับ จะเอาเรือมาซ้อนเหมือนกันครับเอาเรือไปซ้อนทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงน่าจะรำคาญนะ รำคาญเรือ ของสีขาวน่าดูนะครับ เรือของสีแดงขยับออกไม่ได้สักตัวเดียวนะครับถ้าออกก็เรือ เรือด้านหลังก็จะขาดจังหวะนี้ก็ถอยโคนมาแน่มีแผนการอันชั่วร้ายนะครับจังหวะต่อไปนี้เราก็ระเบิด เบี้ยขึ้นไปครับไกรทองระเบิดถ้ำนะครับ ระเบิดขึ้นไปแล้วก็เม็ด กินเข้าไปไล่โคน นะครับ โคนจะถอยหรือจะขึ้นครับนะครับ ถ้าถอยครับ ถ้าถอยก็ <coughs> เราจะยอมเสียเรือกับเบี้ยริมนะครับถอยไปก็ ไกรทองระเบิดถ้ำอีกรอบนึงนะครับระเบิดทีเดียวสองรอบเลยครับคู่ต่อสู้กินเรือกินกินลุกกินเบี้ยกิน เรือ และเราก็จะได้โคนอีกหนึ่งตัวได้กำไรครับจังหวะนี้ครับไปครับกินรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกัน คู่ต่อสู้ใช้เรือกินกินมากินกลับไม่โกงจังหวะนี้ก็ได้โคนอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นต่อขึ้นมาอีกนิดนึงครับ จังหวะต่อไป ขุนไหมเอาม้าไปกักไว้ก่อน นะครับไม่ให้โคนของสีขาวนะครับขึ้นมาตรงๆคู่ต่อสู้พยายามละ รายตัวแล้วนะครับละรายตัวแล้วนะครับ โยนเม็ดขึ้นมาแล้วก็ดันขุนขึ้นไปผูก เรียบเรียบดีกว่าอ่ะโคนลุกปักกันไปหนึ่งดอกก่อนไหนๆก็ไหนนะอืมขุนผูก ผิด แล้วนะครับจริงๆไก่เก้าฟ้านะครับต้องใช้เม็ดถอยมารุกนะครับให้ติดขอบกระดานนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเกมสิบนาทีครับเวลาของไก่เก้าฟ้าก็น้อยลงน้อยลงกว่าคู่ต่อสู้ตลอดนะครับทุกๆท่านเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ปักเข้าไปครับ หนีไหมออยากให้หนีนะครับ จะได้เอาม้าไปยืนตำแหน่งนะครับ จอจานห้าได้ครับ จะติดก็จะติดตาจนครับ จังหวะนี้ก็ยืดเยื้ออีกแล้วนะครับไปครับม้าปักไป ปักไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกัน โขนขึ้นไปอีกหนึ่งตัว จริงๆแล้วใช้ขุนนะ ขุนก็โดนรุกอีกคู่ต่อสู้ก่อกวนดีนะครับ เราจะไม่ไม่พยายามเดินขุนให้อยู่ในจังหวะของตาม้ารุกนะครับ ก็หมุนม้าครับ นะครับ จริงๆอยากจะเดินขุนใจจะขาดนะครับ อยากให้เขาเอาม้าไปจับโคนนะครับแล้วค่อยขยับขุนไปผูกจังหวะนี้ก็เลยจังหวะ เดินเรือเดินม้าครับเรือไม่มีแล้วนะครับเดินม้าไปจับกินเบี้ยคู่ต่อสู้ก็จับกินโคนเราเหมือนกัน ผูกดีกว่าครับ จริงๆรุกก็ได้นะครับรุกแล้วกินเบี้ยฟรี คู่ต่อสู้ก็เลยไหลเดินเบี้ยไหลไปแล้ว วันนี้ นะครับ ก็ดันโคนลุกเข้าไปครับนะครับ มีเวลาว่างนะครับวันนี้ก็มีเวลาว่างก็ทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับได้รับชม รับชมรับฟังกันนะครับอ่า ก็บรรยายไปตามเรื่องตามราวนะครับเล่นไปบ่นไปนะตามสโลแกนของไก่เก้าฟ้านะครับ เอาคนขึ้นไปหยอกนะครับ อยากจะมารุกเหลือเกินแต่รุกไม่ได้ครับคู่ต่อสู้จะกินสองจังหวะนี้ก็หมุนม้านะครับ หมุนม้าอ่าเอาม้าไปผูกโคนก่อน เดี๋ยวเราจะรุก นะครับให้เอาม้ากินแล้วก็ลุกถอยโคนกลับมาส่วนเบี้ยหงายตัวนี้เดี๋ยวเราเอาขุนไปจับกินนะครับ แล้วค่อยเอาม้าไปรุมกินสองเม็ดเบี้ยนะครับ ก็น่าจะชนะนะได้ไล่โคนเบี้ยนะครับ จังหวะนี้ก็ถอยรุกเข้าไปเลยนะครับ ก็เป็นการสรุปหมากปลายกระดานแล้วนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อในตำแหน่งนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้เล่นนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ทักทายกันนะครับ แนะนำแต้มกันได้คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับ ก็พบกันใหม่ครับ อี พี หน้า สวัสดีครับ